ครั้งที่สามร้อยแปดสิบหก
ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ธรรมเทศนาของภิกษุชนิดไรไม่บริสุทธิ์ ธรรมเทศนาของภิกษุชนิดไรบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะทั้งหลายของข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐาน มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอให้เนื้อความแห่งภาษิตนี้จงแจ่มแจ้ง กับพระผู้มีพระภาคเถิด ภิกษุทั้งหลายได้สดับต่อพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นพวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคว่า อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีความคิดอย่างนี้ว่า โอหนอ ชนทั้งหลายพึงฟังธรรมะของเรา ก็แลครั้นฟังแล้วพึงเลื่อมใสซึ่งธรรมะ ผู้ที่เลื่อมใสแล้วเท่านั้น จะพึงทำอาการของผู้เลื่อมใสต่อเรา ดังนี้ ย่อมแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของภิกษุเห็นปานนี้แลไม่บริสุทธิ์ นี่คือความละเอียดของกิเลสนะคะ ซึ่งถ้าเป็นผู้ที่หนักในลาภหนักในยศ หนักในสรรเสริญ หนักในอามิส แม้ว่าท่านจะแสดงธรรมะก็ตามแต่ขณะที่จะแสดงก็ยังปรารถนาให้บุคคลเหล่านั้นฟังและก็เลื่อมใสและก็แสดงอาการของผู้เลื่อมใสต่อท่านที่แสดงธรรมะ นี่เป็นเรื่องความละเอียดของจิตใจนะคะ ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ส่วนภิกษุใดแล เป็นผู้มีความคิดอย่างนี้ว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นข้อปฏิบัติอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยกาละ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน โอหนอ ชนทั้งหลายพึงฟังธรรมะของเรา ก็แลครั้นฟังแล้วจะพึงรู้ทั่วถึงธรรมะ ก็แลครั้นรู้ทั่วถึงแล้วจะพึงปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นดังนี้ จึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความที่ธรรมะเป็นธรรมะอันดีจึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความกรุณาจึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความอนุเคราะห์จึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น ด้วยประการฉะนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของภิกษุเห็นปานนี้แล บริสุทธิ์ ไม่ได้มุ่งหวังที่จะให้บุคคลนั้นแสดงอาการของผู้ที่เลื่อมใสต่อตนนะคะ แต่เมื่อฟังธรรมะแล้วครั้นรู้ถึงแล้วจะพึงปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นคือเพื่อประโยชน์ของผู้ฟังเองจริงๆที่ว่าเมื่อเข้าใจธรรมะแล้วก็ปฏิบัติเป็นประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติเอง ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย กัสสปะเป็นผู้มีความคิดอย่างนี้ว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วเป็นข้อปฏิบัติอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยกาละ ควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน โอหนอ ชนทั้งหลายพึงฟังธรรมะของเรา ก็แลครั้นฟังแล้วจะพึงรู้ทั่วถึงธรรมะ ก็แลครั้นรู้ทั่วถึงแล้วจะพึงปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นดังนี้ จึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความที่ธรรมะเป็นธรรมะอันดีจึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความกรุณาจึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความอนุเคราะห์จึงแสดงธรรมะแก่ชนเหล่าอื่น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจะกล่าวสอนพวกเธอตามอย่างกัสสปะ หรือผู้ใดพึงเป็นเช่นกัสสปะ เราก็จะกล่าวสอนให้ประพฤติตามผู้นั้น ก็แลพวกเธอได้รับโอวาทแล้ว พึงปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นดังนี้ มีท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ สำหรับเรื่องโทษของการเลื่อมใสในบุคคลนะคะซึ่งท่านผู้ที่ฟังธรรมะ ก็ควรที่จะได้พิจารณาเพื่อท่านจะไม่ได้ รับโทษของการเลื่อมใสในบุคคล ที่จะเป็นเหตุให้ไม่ฟังสัทธรรม ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตปุคละปสาทสูตร มีข้อความที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลห้าประการ ซึ่งมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย โทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ บุคคลย่อมเลื่อมใสในบุคคลใด บุคคลนั้นต้องอาบัติอันเป็นเหตุให้สงฆ์ยกวัด เขาจึงคิดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเรานี้ถูกสงฆ์ยกวัดเสียแล้ว เขาจึงเป็นผู้ไม่มีความเลื่อมใสมากในพวกภิกษุ เมื่อไม่มีความเลื่อมใสมากในพวกภิกษุ จึงไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น เมื่อไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น จึงไม่ฟังสัทธรรม เมื่อไม่ฟังสัทธรรม จึงเสื่อมจากสัทธรรม นี้เป็นโทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลข้อที่หนึ่ง อีกประการหนึ่ง บุคคลย่อมเลื่อมใสในบุคคลใด บุคคลนั้นต้องอาบัติอันเป็นเหตุให้สงฆ์บังคับให้เข้านั่งที่สุดสงฆ์ เขาจึงคิดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเรานี้ ถูกสงฆ์บังคับให้นั่งในที่สุดสงฆ์เสียแล้ว เขาจึงเป็นผู้ไม่มีความเลื่อมใสมากในพวกภิกษุ จึงไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น เมื่อไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น จึงไม่ฟังสัทธรรม เมื่อไม่ฟังสัทธรรม จึงเสื่อมจากสัทธรรม นี้เป็นโทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลข้อที่สอง อีกประการหนึ่ง บุคคลย่อมเลื่อมใสในบุคคลใด บุคคลนั้นหลีกไปสู่ทิศเสีย เขาจึงคิดอย่างนี้ว่าบุคคลผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเรานี้ หลีกไปสู่ทิศเสียแล้ว เขาจึงเป็นผู้ไม่มีความเลื่อมใสมากในพวกภิกษุ ข้อความซ้ำต่อไปจนถึง จึงเสื่อมจากสัทธรรม นี้เป็นโทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลข้อที่สาม อีกประการหนึ่ง บุคคลย่อมเลื่อมใสในบุคคลใด บุคคลนั้นลาสิกขา เขาจึงคิดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเรานี้ ลาสิกขาเสียแล้ว เขาจึงไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น ข้อความซ้ำต่อไป จึงเสื่อมจากสัทธรรม นี้เป็นโทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลข้อที่สี่ อีกประการหนึ่ง บุคคลย่อมเลื่อมใสในบุคคลใด บุคคลนั้นกระทำกาละเสีย เขาจึงคิดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเรานี้ กระทำกาละเสียแล้ว เขาจึงไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น เมื่อไม่คบหาภิกษุเหล่าอื่น จึงไม่ฟังสัทธรรม เมื่อไม่ฟังสัทธรรม จึงเสื่อมจากสัทธรรม นี่เป็นโทษในความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในบุคคลข้อที่ห้า ดูกระภิกษุทั้งหลาย โทษในความเลื่อมใสที่เกิดในบุคคลห้าประการนี้แล ไม่ใช่ว่าเลื่อมใสแล้วจะไม่มีโทษนะคะ ถ้าท่านเป็นผู้ที่เลื่อมใสเฉพาะในบุคคล ไม่ใช่ในธรรมะ มีท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ไม่มีนะคะ วันนี้ขอตอบจดหมายของท่านผู้ฟัง จากบ้านเลขที่แปดร้อยหกสิบสาม ตรอกสารพีหนึ่ง ถนนสมเด็จเจ้าพระยา คลองสาน กรุงเทพมหานคร มีข้อความว่า ความจริงรายการของอาจารย์ทั้งตอนเช้าตอนค่ำ ถ้าไม่จำเป็นแล้วผมไม่เคยขาดเลย ทั้งบันทึกเทปไว้ก็มาก ถ้าผมศึกษาคำตอบของอาจารย์ในหนังสือที่กรุณาส่งไปให้ โดยถ้วนถี่แล้ว ผมอาจจะมีข้อข้องใจสงสัยส่งมารบกวนอาจารย์อีก หวังว่าท่านอาจารย์คงจะไม่อิดหนาระอาใจต้องตอบเสียยืดยาวอย่างคราวที่แล้ว ผมขอเรียนด้วยความจริงใจว่า ผมเลื่อมใสศรัทธาฟังรายการของอาจารย์อย่างไม่เบื่อหน่าย มาเป็นแรมปีจริงๆ แม้จะซ้ำจะซากอย่างไร ผมก็ฟังได้ด้วยความสนใจ มาจนกระทั่งบัดนี้ แต่ก็มีเอือมอยู่บ้างเหมือนกัน จนต้องปิดวิทยุลงกลางคันเสียระยะหนึ่งหรือพักหนึ่งเสมอเสมอ ก็ตรงตอนที่อาจารย์หมั่นย้ำถึงสถานที่ปฏิบัติ และสำนักปฏิบัติอยู่เป็นประจำ และกะรอให้การบรรยายย้ำเรื่องสถานที่เรื่องสำนักปฏิบัติของอาจารย์ผ่านพ้นไปแล้ว จึงเปิดฟัง เอาแต่ที่เป็นเนื้อหาสาระอื่นๆต่อไปอีก บางครั้งเผลอไปไม่ได้เจริญสติ เป็นเหตุให้เมื่อเปิดวิทยุเพื่อฟังต่อ หลังจากรอให้สิ้นเรื่องสถานที่ของอาจารย์ บางทีก็ประสบกับความผิดหวังบ่อยๆ เพราะรายการบรรยายของอาจารย์จบไปเสียแล้ว ผมขอเรียนกับอาจารย์ตรงๆว่า ผมทนฟังการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ปฏิบัติของอาจารย์ไม่ได้จริงๆครับ มันเสียหัวใจชอบกล พูดไม่ถูกจริงๆครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็กล่าวย้ำว่าเรื่องสถานที่ไม่จำกัด ที่ไหนที่ไหนก็ได้ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันขัดกันเองอยู่เรื่อยมา นี่เป็นข้อความตอนหนึ่งนะคะ จากจดหมายของท่านผู้ฟัง ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอะไรบ้างไหมคะ ในเรื่องจดหมายฉบับนี้ แต่ถ้าพิจารณาจากจดหมายของท่านผู้ฟังฉบับนี้นะคะ ไม่ทราบท่านมีความเห็นว่าธรรมะเป็นเรื่องตรง เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่จะต้องอาจหาญกล้าหาญที่จะพิจารณาให้ได้เหตุผลอย่างถูกต้องสมบูรณ์ เพื่อขัดเกลาเพื่อการละเพื่อการดับกิเลส จนหมดสิ้นเป็นสมุจเฉทจริงๆหรือไม่ เรื่องของการอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ท่านจะหลบหลีกหลีกเลี่ยง หรือว่าฟังบางตอนไม่ฟังบางตอน ซึ่งตอนที่ไม่ฟังเนี่ยค่ะแล้วจะทราบได้ยังไง ว่ามีเหตุผลประการใดบ้าง แต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่ยอมจะฟัง ก็ย่อมจะไม่ทราบเหตุผล ว่าเพราะเหตุใด จึงได้พูดถึงเรื่อง สำนักปฏิบัติ และข้อปฏิบัติ ของสำนักปฏิบัติ ซึ่งท่านจะสอบทานได้ในพระไตรปิฎกณ พระวิหารเชตวันไม่มีคำว่าสำนักปฏิบัติ วิหารเชตวัน ไม่ว่าจะเป็น พระวิหารใด ก็ไม่มีคำว่าสำนักปฏิบัติวิหารโครธารามหรือว่าสำนักปฏิบัติวิหารเวรุวันเหล่านี้เป็นต้น ขณะนี้ค่ะเป็นของจริง ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล และการที่อบรมเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติ จะขัดกับการที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ที่กำลังปรากฏในขณะนี้หรือไม่ขัด ส่วนการที่จะไปสู่สำนักปฏิบัตินั้นจะทำให้สามารถรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติในขณะนี้ได้หรือไม่ได้ และการฟังขอให้ฟังโดยตลอด ถ้าตราบใดที่ยังปิดวิทยุแล้วก็ฟังเป็นบางตอน ก็ย่อมไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าเพราะเหตุใด เรื่องของการอบรมเจริญสติปัฏฐานนั้นเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะไปรู้นามธรรมและรูปธรรมเฉพาะในสถานที่หนึ่งสถานที่ใดแล้วไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกติตามความเป็นจริง และบางท่านก็อาจจะ ไม่ได้เปรียบเทียบ สภาพของธรรมะที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง เช่นในขณะนี้นะคะ กำลังเห็นแล้วก็ได้ยินด้วย ให้ทราบว่าลักษณะของสติที่เกิดก็คือกำลังระลึกได้และก็รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ จะเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมทางตาหรือทางหู หรือทางใจก็ได้แต่เป็นธรรมดาเป็นปกติ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้หนึ่งผู้ใด เข้าใจว่าท่านเองเจริญสติปัฏฐาน แต่ไม่เป็นปกติ ขอให้ทราบว่า ไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐาน ถ้าเป็นการเจริญสติปัฏฐานและเป็นปกติ ขณะที่สติเกิดก็รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ทางตาในขณะนี้ก็รู้ว่าเป็นนามธรรม ที่กำลังเห็น ถ้าระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏที่เป็นรูปก็รู้ว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น แล้วก็หลงลืมสติไปก็หลงลืมสติไป และพอสติเกิดระลึกรู้ก็เป็นธรรมดาเป็นปกติ เป็นชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่ท่านกล่าวว่า ผมขอเรียนกับอาจารย์ตรงๆว่าผมทนฟังการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ปฏิบัติของอาจารย์ไม่ได้จริงๆครับ มันเสียหัวใจชอบกล พูดไม่ถูกจริงๆครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็กล่าวย้ำว่าเรื่องสถานที่ไม่จำกัดที่ไหนที่ไหนก็ได้ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันขัดกันเองอยู่เรื่อยมา ถ้าท่านเป็นผู้ที่ฟังเรื่องแนวทางเจริญสติปัฏฐาน ตลอดมาตั้งแต่ต้นจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะ ด้วยความรู้สึกว่าเกิดความเข้าใจขึ้น จะรู้สึกว่าขัดกันเองได้ไหมคะ ในขณะที่ท่านกล่าวว่า เสียวหัวใจชอบกล พูดไม่ถูกจริงๆ ขณะนั้นเป็นอวิชชาหรือว่าเป็นปัญญาคะ ไม่ทราบแล้ว เป็นอวิชชาแล้ว ไม่อบรมเจริญสติในขณะที่กำลังเสียหัวใจนั้นว่าขณะนั้นนะคะ เป็นนามธรรมชนิดไหน ที่กำลังเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่จะต้องรู้จัก สภาพธรรมะที่เกิดกับท่าน ตามความเป็นจริง ถ้าเกิด ไม่พอใจขึ้น สติเกิดระลึกรู้ว่าลักษณะที่ไม่พอใจนั้นเป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป แล้วก็ควรที่จะรับฟังพิจารณา ถ้าไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่า ไม่เข้าใจก็ขอให้ ซักถาม
ปัญหาเรื่อง ห้องปฏิบัติ หรือว่าสำนักปฏิบัติเนี่ย ก็เป็นปัญหาที่เถียงกันแล้วก็ไม่มีใครตัดสิน ก็ความจริงบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสแท้ๆผมจะยกมาให้ฟัง ไม่ไม่ใช่ว่าอวดรู้บาลีนะครับ คือว่าเรียนมาอย่างนั้นรู้มันก็มาว่าให้ฟังแล้วก็แปลให้ฟัง พระพุทธเจ้าในตรัสในสติปัฏฐานสี่ว่าอิทัพพิกเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหารติ ก็หมายความว่าไง อิทะก็แปลว่าในธรรมวินัยนี้ภิกขเวก็ภิกษุทั้งหลาย ภิกขุก็ภิกษุกายเยกายานุปัสสีนี่แยกอย่างนี้ครับ กายเยก็แปลว่าในกายกายานุปัสสี แยกเป็นกายะอนุปัสสี ปัสสีนี่ตามไวยากรณ์หรือแกรมมาเขาแปลว่ามีปกติเห็น พระอาจารย์ที่ว่าปกตินะถูกถูกตามไวยากรณ์ถูกภาษาบาลี ปัสสีนี่ต้องแปลว่าปกติเห็นครับไม่ใช่ว่ามักเห็นอะไรงั้นต้องแปลปกติ ถ้าจะพูดถึงภาษา ไวยากรณ์กันแล้วก็ท่านที่เรียน ก็ไปดูนะครับในในบาลีไวยากรณ์หรือมูลกระจายอะไรกันปัสสีนี่ต้องแปลว่าปกติ แล้วก็ยังมีต่อไปว่า พวก นักธรรมะนะครับ ว่าจะต้องอรัญญกโตวารุกขมูลกโตวาสุญญาคารกโตวาอะไรพวกนี้ต้องไปอย่างนั้นถึงจะทำได้ ความจริงพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกขเวภิกขุท่านพูดกับพระนะ แล้วพระท่านเหล่านี้ไปอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำอยู่แล้วก็ก็ทำได้ อรัญเยรุกขมูเลวาอะไรพวกนี้หรืออรัญญคโตวานี่ วาตัวนั้นแปลว่า ไปไปอยู่ป่าอยู่แล้วคะโตนะคำธาตุตะปัจจัยเป็นอดีตการคือต้องแปลว่าผู้ที่ไปอยู่ป่าอยู่แล้วก็ทำได้ รุกขมูลกโตวาผู้ที่ไปอยู่โคนไม้ก็ทำได้ และสูญญาคารกโตวาผู้ที่ไปอยู่เรือนว่างก็ทำได้ ไอ้คำว่าทำได้นี่ไม่ทำก็ได้ แล้วก็คำว่าสำนักเนี่ยแม้ว่ากันมามากมาย ไอ้ผมฟังฟังไม่จะเข้ากับอาจารย์ผมก็เป็นคนรักความจริงเหมือนกันถ้าอาจารย์พูด ไม่ถูกธรรมะจริงๆเราก็ขัดคอผมเป็นคนชอบขัดคอนะจนกระทั่งคนวัดบอกเนี่ยผมนี่พูดเหมือนผานขวาดซากบอกใช่ถ้ามันเป็นซากต้องผ่าทั้งนั้นแหละ <laughs> นี่ ไอ้ไอ้ความจริงผมอาจจะเป็นซากเองก็ได้ <laughs> ไม่ มันเป็นอย่างนี้ครับพระพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุนะอิทัพภิกขเวภิกขุ พูดกับพระแล้วพระเวลานั้นมีบ้านอยู่มีวัดอยู่ที่นี่เหรอไปอยู่ในป่าในอะไรอะไรกันนะเขาก็บอกอยู่ที่ไหนนะทำได้ ไอ้วาตอนนั้นแปลว่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ แล้วเราไปคิดสิครับ อย่างพระอริยสาวกสมัยพุทธเจ้าอย่างอนาถบิณฑิกะเนี่ยไม่เห็นไปปลูกกระท่อมห้อมหอที่ไหนไปจะไปเริญวิปัสสนาท่านก็ไปบ้านมาบ้านไปวัดมาวัดเช้าไปเย็นไปแล้วก็อยู่บ้านสมถะพระนางวิสาขาเหมือนกันมหาอุบาสิกา ก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีกระท่อมห้องหอที่ไหนจะไปนั่งเจริญวิปัสสนาไอ้เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วมาตอนหลังเนี่ยขอโทษผมก็อยากจะพูดจริงๆอาจารย์นี่ที่จะสอนอะไรเนี่ยคล้ายๆกับว่า แต่ฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแกก็ต้องมาหาฉันนะจะไปหาคนอื่นไม่ได้ นี่มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นลาภูปนิสาก็ไปซะอย่างนี้ไม่ใช่นิพพานคามินีปฏิปทาอันนี้พูดจริงๆเราว่ากันมานักหนาผมไม่ได้เข้ากับใครทั้งนั้นนะเห็นบาลีมันเป็นอย่างนี้ อนุแปลว่าเนืองเนืองหรือว่าแปลว่าตามก็ได้เห็นตาม ปัสสีเนี่ยแปลว่ามีปกติต้องแปลอย่างนั้นนอกจากคนไม่ ไม่รู้บาลีแปลส่งเดชตอนก็แปลได้แต่ว่าถ้าเอากันอย่าง ตรงไปตรงมาจริงปัสสีต้องแปลว่ามีปกติเห็นตามกายในกายก็ปกติหมายความว่าก็ปกติเราอยู่ที่ไหนนะก็เรียกปกติไม่ใช่ไปพิเศษไปราชการพิเศษหรือว่าไปทำงานพิเศษนี่ปกติก็พระ อนาถบิณฑิกะก็มหาวิสาขาอุบาสกะท่านก็มีที่ไหนไม่มีพระแต่ก่อนไม่มีมีที่อยู่แต่ก็มีที่สำหรับอยู่ อย่างคฤหบดีเศรษฐี ในกรุงราชคฤห์เห็นพระไม่มีที่อยู่ก็ไปสร้างไอ้กระต๊อบหรือว่า แต่ในนั้นเรียกว่ากุฏิกุฏิมันหมายความว่าแค่ไหนเรียกกุฏิ ก็ไปสร้างถวายท่านก็อยู่อยู่ ไอ้ที่ไม่มีที่อยู่ก็อยู่ป่าอยู่ดงมันก็ที่อยู่ที่ไหนก็ทำได้เพราะนั้นก็ไอ้คำว่าปกติอยู่ที่ไหนทำได้ก็ ก็ไม่ขัดแล้วอีกอย่างหนึ่งครับ อย่างกรุงราชคฤห์ก็ดีกรุงสาวัตถีก็ดีมีพลเมืองเท่าไหร่ เป็นโกดโกด